ตัวทางเลือก
เป็นยังไงลูกเอ้ยอยากออกข้างนอกมากเลย
ท่านชัยเกษม แต่ก็เป็นความโชคร้ายอีกเพราะว่าท่านชัยเกษมมีปัญหาทางสุขภาพ ที่รับรู้กันอยู่โดยทั่วทำงานหนักก็ไม่ได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดความละล้าละหลังว้าวุ่นแต่ขณะเดียวกันถ้าส่งไม้ต่อให้เป็นพรรคสีน้ำเงิน
มันเป็นอย่างไรนะ
คือ ท่านอนุทินก็
ข้างนอกทำไมมันน่าออกไปจังเล
ต่างฝ่ายต่างไม่วางใจ ซึ่งกันและกันตรงเนี้ย มันเลยเป็นภาวะอืดอาดแต่ถ้าเป็นในระดับพันลึกแถวสามเนี่ย
ย
สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เอารักกันละสองพี่น้องเศรษฐ
ก็เป็นคนเดียวพอละ เพราะให้เป็นหนึ่งคนละสองคนละ
ี เศรษฐีรักน้องรวยทองละ
แล้วทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยที่จริงเนี่ยถือว่าเป็นคนใกล้ชิดกับผู้นำจิตวิญญาณเลยนะ
เศรษฐีรักน้องรวยทองละ
แบบลึกๆที่ทำให้สามารถจะแสดงบทการนำของรัฐบาลได้
รักน้องเหรอลูกเศรษฐีรักน้อง
เพราะถ้าเป็นท่านชัยเกษมเนี่ยก็ติดข้อจำกัดเรื่องอายุด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดที่สามารถจะหลีกไปได้ก็จะเป็นปัญหา
รักน้องรวยทองจังเลย
ฉะนั้น คนจะไป ของแสดงแต่ตอนนี้
เหรอ
รักกันรักกันลูกนะจ๋า
ที่มัน เป็นกันอยู่ไม่รู้จะไปยังไง
ดูทางนี้ก็รักกันเนี่ย
เพราะพรรคเพื่อไทยเองไม่ประสงค์จะให้พรรคสีน้ำเงิน
เดี๋ยวก็ตีกัน สักพัก
เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
สักพักก็ตีกัน
แต่เราก็ต้องดูตามสถานการณ์ไปเพราะว่า
อันทางนี้ก็ระแวงกันอยู่เนี่ย
ตัวเองก็ทะเลาะทะแลกละ มันคือว่าปัจจัยที่จะเกื้อหนุนมันไม่มีทั้งฝ่ายการเมืองด้วยกันเนี่ยเขารู้ไม่ว่าจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
โอ้ เบอร์เธอมีชุดไหม
ก็รู้อยู่
ที่รีดแล้วอะ
มันถึงเกิดเหตุปัจจัยตรงนี้ไง
พรุ่งนี้ค่อยรีด
ซึ่งบอกเหตุว่าเขาไม่ต้องการให้ฝ่ายพรรคสีน้ำเงินมาเขาต้องการไปสู่การเลือกตั้ง
เหนื่อยร้อน แม่มณีก็อยู่ข้างนอกแม่มณีออกไปชมวิวข้างนอก
ฉะนั้นพอไปสู่การเลือกตั้งจึงต้องมาก่อนและมีความพร้อมใช่ครับ
แม่มณีคงลมเย็นน่าดูเลย
โอกาสในการยุบสภาภายในสิ้นปีนี้มีไหม
สองพี่น้องนี่ก็เลยอยากออกไปด้วย
ถ้าเราเห็น ไอ้อะไรนะกระบวนท่าอะไรแบบที่เดินมาแบบนี้
หือรักกันจังเลยนะ
ถือว่ามีโอกาสสูง
วันนี้รักน้องวันนี้ไม่ตีน้องเฮ้ยเศรษฐีอะ
แล้วมันไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ช้านะ ไม่ต้องถึงสิ้นปี
ปกติตีน้อง
ไม่นานเกินรอเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนขึ้นประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภา
อุ้ยหาเห็บหาหมัดให้น้อง <laughs> ขบขบด้วยนะเหรอ
แล้วเราดู ผลมา
อืม
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง
มีหมัดเหรอ
อืม
อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกคนเดียว ไม่เกิน
ขบซะขนาดนั้นขบไปขบมาเดี๋ยวก็โดนแง่ง
ที่จะ
เดี๋ยวก็ตัดกันเดี๋ยวก็แง่งกัน
และถามว่าประวัติศาสตร์จะมีโอกาสซ้ำรอยไหม
พี่ดีจะไปไหนพี่ดีไปนะพี่ดีไม่สนใจชาวโลกพี่ดีจะไปห้องครัวอย่างเดียว
มีโอกาสสูงเลยเพราะปัจจัยความเกื้อหนุนของนายกคนปัจจุบันเนี่ยมันสู้กับนายกสองคนที่
ขบไปขบมาอย่างแง่งกันนะ
เป็นอดีตไม่ได้เลยทั้งมี
เออเออเออ
ปัจจัยเกื้อหนุน มากกว่าก็เยอะข้อกล่าวหาก็น้อยกว่าเยอะ
เรารักกัน
อันเนี้ย
โอ้โหหัวเปียกหมดแล้ว
ตัวท่านนายกปัจจุบัน ข้อกล่าวหาที่ถูกอภิปรายในสภาก็ที่ถ้าเราในปลายปี
หัวแฉะหมดแล้ว
น้องเริ่มรำคาญแล้วน่ะถ
แต่ปัญหาที่ยังไม่ต้อีงการอภิปรายในสภา
อืม พอแล้วทีเอ้ย
ก็ไม่รู้อีกกี่เป็นสิบคดีนะ
พอแล้วพอแล้ว
ฉะนั้นปัจจัยที่มันจะเอื้อให้นายกคนนี้เดินต่อไปเป็นไปไม่ได้เลยคือมันไปไม่ได้ ซึ่งตัวนายก
มันเป็นยังไงถึง
และ
ขบขนาดนั้นเนี่ยฮะ
ก็รู้อยู่ นั้นตรงนี้ก็เลยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นแน่
น้องเหม็นหมดแล้วมั้ง
แต่มันจะยาวนานไม่ยาวนาน เพราะมันไม่มีอะไรเอื้อที่จะทำให้
โอ้ยอีกคนนึงก็จะไปบุกห้องครัวแล้วนะ
จากกลางพฤษภาเลยเหรอครับเริ่มจากกลางพฤษภาคมเลย
ใช่นะเพราะการสถานการณ์